นะเดี๋ยวเราขอย้ำกันอีกที
สวน
ตอนนี้เราอยู่ที่
ตลาดนัดจักรยาน
ตลาดจักรยาน
TOT
TOT เดินมาสักพักหนึ่งละ
ใช่นู่นตั้งแต่ตรงนู้นเนี่ยมันสุดนี่นะฮะเนี่ยสวนเนี่ย
นะ ก็ เราก็เล็งไว้แล้วแหละว่าเดี๋ยวเราคงซื้ออะไรบางอย่างกลับไปบ้าง
แต่เทคนิคของการมาที่นี่นะคือหนึ่งอ่ะคุณเดินตั้งแต่ต้นอ่ะ
เออ
มาถ้ามันมีชิ้นสองชิ้นคุณหยิบเลย
อืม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 
แต่ถ้ามันมีเยอะ
อืม
ไม่เป็นไรคุณเล็งไว้แล้วคุณก็เดินให้ทั่ว
เออ ก็
แล้วคุณก็กลับไป
จากประสบการณ์ที่มาเดินนะ โอ้ถ้ายังขี่ล้อ20อยู่ ก็คงโดนไปคันหนึ่งแล้วแหละตอนเนี้ย
นะ
ไปขี่ออสสวยมาก
ใช่ไหม สวยสวยหลายคัน
ไอ้ล้อ 20เมื่อกี้โคตรสวยเลย
นะ
เป็นความใฝ่ฝันไปตั้งแต่
16 หรือหลายอย่างแล้วก็แบรนด์ดังๆนะ จักรยานที่แบบเราไม่เห็นในทั่วไปอเล็กมอร์ตันเลยบอมตันเลยทั่วไป
เคย ไปที่ญี่ปุ่น
อือฮึ
พูดตรงๆไอ้กีออสเนี่ยก็คือความฝันอันหนึ่งเนี่ยก็คือไปญี่ปุ่นเมื่อประมาณก่อนโควิดสัก
อ่า อ่าฮะ
3 ปีมาแล้ว
อ่า
นะไปเห็นเขาขี่ที่ญี่ปุ่นใช้กันเยอะมาก
เขาใช้กันเยอะ
ก็เลยมีความใฝ่ฝันว่าเฮ้ยถ้าเรากลับถ้าเรามาขี่เราก็ว่าจะซื้อแต่เอาราคามือหนึ่งเนี่ยมันแพง
นะ ใช่ตอนนั้น
แล้วมันก็หายาก
นะ
ก็เลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ย ตอนนี้คือเลิกขี่ไปแล้วไง <laughs> เลิกขี่ 120
อืม คือสมัยนั้นอ่ะ10 ปีหรือ15 ปีที่แล้วมือสองมันยังไม่เยอะขนาดนี้
ใช่ใช่
มันยังไม่ได้นำเข้าขนาดนี้ทุกวันนี้คือโลกมันไร้พรมแดนไง
ใช่ใช่
ใช่ไหมก็เลยมีธุรกิจจักรยานมือสองเข้ามาจากญี่ปุ่นน่ะอย่างที่พี่หยองบอกจีออสมันผลิตอิตาลีมันผลิตที่อิตาลี
เออ ใช่ใช่
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเขาชอบมากเขาปั่นกันเยอะพวกเป็นพวกวินเทจ
เออ
คราวนี้แต่ก่อนมันยังไม่ค่อยเข้ามาตอนนี้มันเข้ามาเยอะเนี่ยราคามันก็แข่งขันกัน
อืม
คันละ6,000 กว่าบาทเนี่ย
ก็เมื่อกี้ที่เห็นถึงบอกว่า
เอออย่างเงี้ย เนี่ยจีออส
ถ้าไม่ติดว่า
นะ
เดี๋ยวจะหาว่าโอเวอร์คือถ้าไม่ติดว่าตอนนั้นวันนี้เรากลับมาขี่ล้อเล็กๆอ่ะล้อ14อย่างเงี้ยโหล้อ 20
ใช่ไหม เดี๋ยวก็ได้ขี่อีก
กีออส
ไปทางนู้น เนาะ
เป็นความใฝ่ฝันสุดๆเลย
ตอนนี้ที่เอาล้อเล็กเพราะว่าอยากจะใส่รถหลังรถไปเดินทาง
ใช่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 
ว่างั้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวต่อไปมีรถใหญ่ขึ้น ก็ต้องนะล้อใหญ่ขึ้นได้นะ
อืม
รถตู้เงี้ยหนงยังฝันเลยนะอยากมีรถตู้เงี้ยรถตู้คันนึงแล้วเอาเบาะหลังออกหมดเอาจักรยานใส่ไป
โอ้ยไม่ต้องรถตู้หรอกเราเอารถ SUV สักคันหนึ่งที่แบบ
นะ
ใหญ่ๆหน่อยมันก็โอเคแล้ว
ใช่ไหมแล้วใส่จักรยานพวกนี้ไปได้ไงถอดล้อหน้านะ
ใช่
ยังแบบมีรถตู้ติดแหลกเลยนะ
ไม่ตอนนี้รู้แล้ววิธีพับนะให้ถอดเบาะออก เพราะตอนนั้นเรายังไม่รู้
เนี่ยอยากมีรถตู้เงี้ยถอดเบาะถอดชุดหลังออกหมดเลยนะ
ไม่จักรยาน120เราถอดเบาะออกแล้ว
ถอดเบาะออก
มันจะเล็กลงอีก
อ๋อใช่เอาเบาะออกเลย
ถอดเบาะออกเลยแล้วค่อยไปใส่
ไม่ต้องเอาเป็นขาตั้ง
ถูก
แล้วก็ไปวางในรถ
ใช่
เบาะไปวางนอนเอา
ใช่
นี่นะฮะเดินเข้ามาอีกมุมนึงนะก็จะมีอย่างนี้นะฮะ เนี่ยเป็นอุปกรณ์นะ นะฮะเดี๋ยวอีกทางพี่เขาหน่อยขอบคุณครับนี่เขาจักรยานเข็นได้นะฮะจักรยานมาก็เข็นเลยเนี่ย
คนขี่จักรยานต้องกินกาแฟ
เข็นเข้ามาอย่างนี้เลย ฮะ
<laughs> คนขี่จักรยานต้องกินกาแฟ
ใช่เนี่ย ที่ล็อกมีหมดนะสายเบรก แม้แต่ น็อตเล็กๆอ่ะเนี่ย เล็กๆที่คิดว่าหาซื้อไม่ได้อ่ะนี่มาดูที่นี่
ไหน
เนี่ยเห็นไหมดุมนี่เห็นไหมถึงที่บอกว่าพี่น้องเนี่ยเอาไปแต่งเนี่ย
โอ้ย
จักรยานสีอะไรเนี่ยเห็นไหมดุมเห็นไหม
โอ้
เห็นไหมตัวแปลงหัวแปลงเล็กๆน้อยๆอ่ะ เนี่ยมาดูที่เนี่ยตัว5 บาท10 บาทเห็นไหมน็อตอย่างเงี้ยเห็นไหม
อันนี้น็อตเบอร์ 7ครับ จะไม่มีขายทั่วไปในท้องตลาด
อื
เห็นไหมล่ะ
ม
นี่นะฮะเนี่ยพวกอย่างเงี้ย
ที่ใส่กับ stem
อืม
เป็นตัวดึงสายสลิง
นะ ใช่ เนี่ย
สายเชือกล่ม
โอ้ตายบ้าไปแล้ว
เห็ นไหม
บ้าไปแล้ว
มันเยอะไหมดูดินี่คือจริงๆไปร้านจักรยานบางร้านยังไม่มีครบไม่ครบขนาดนี้เลยนะ
ใช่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 ไม่ไปที่สำเพ็งเคยไปเดินตรงตลาดจักรยานที่ไม่ใช่สำเพ็งหรือวะ ตรง
ตรงตึกนั้นน่ะ
เออ
วรจักร
อ้าวเราจะเคยไปเดินเคยไปเดิน
นี่ แต่ตรงนั้นเดี๋ยวนี้น้อยแล้วนะหายไปหลายร้านแล้ว วันก่อนไปเดิน
อืม
นี่ สายรัดต่างๆ
โอ้โห
เนี่ยขวดน้ำสายรัดต่างๆรองเท้าปั่น นะ
เฮ้ยซูเปอร์สตาร์มีขายด้วย
เป็นไง
ซูเปอร์สตาร์
ใช่ไหม
อาดิดาสซูเปอร์สตาร์
เป็นไง นี่นะเนี่ยที่ใส่ขวดน้ำนะฮะกระเป๋าเนี่ยเห็นไหม accessory เนี่ยนี่เนี่ยเป็นไง
โอ้ โอ้ย
เป็นไงอยากเอาสีไหนตัวล็อกอะไรมีหมดตัวละ5 บาท 10 บาทเห็นไหม
ระหว่างม .3 กับม.3
เนี่ยดูดิน็อตตัวเล็กๆใช่
ไอ้นี่เวลาสายไฟ สายเบรก
นะเนี่ยสีอย่างเงี้ยดุมล้อสวยๆนะเท่ๆนะ
อื ม
ก่อนเซรินทรา
เนี่ยมาเอาตรงนี้เนี่ยนะ
เซรินทรานิยากร
สวยนะ
อืม
เอาไปใส่แต่งนิดๆหน่อยๆนะได้เลยนะ นะฮะ
อ๋อ
อ๋อ BMX นะฮะ ฝั่งนี้ก็สวยนะฮะ เดี๋ยวจะ
คือเต็ม
พามาดูอีกร้านหนึ่ง ร้านนี้เขาเน้นความเบาเดี๋ยวจะพาไปดู ของ High End นะฮะ นี่โอเคเยอะแยะเลย
อืม
นี่นะฮะ เนี่ยร้านนี้เขาจะ High End เนี่ยอเล็กนอตันเนี่ยเคยไปถ่ายที่ร้านเขาหลายทีละ นะ อยู่แถวราชพฤกษ์เนี่ย
มิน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 
นะรถเขาอุปกรณ์เขาจะ high-end นะของพี่ยุทธสวัสดีครับ นี่นะ ฮะ
แอลกอฮอล์แจกฟรีครับ
อ๋อขอบคุณครับ
แอลกอฮอล์แจกฟรีครับ
นี่นะอยู่ร้านอยู่ที่ราชพฤกษ์นะฮะของพี่ยุทธนะฮะร้านนี้เขาจะเน้นเบา
ครับ
ลองจับตัวไหนก็ได้เป็นกระดาษ
ไม่ เอานี่เอานี่
นะมิ้น14 นิ้วอ่ะ
เออ เท่าไหร่อ่ะของใครอ่ะ
นะ ฮะ
ของใครอ่ะของ
นี่ของร้านเนี่ยของที่นี่ใช่ไหมฮะ ใช่ไหม
เท่าไหร่อันเนี้ย
ฮะ 169เป็นไง14 นิ้ว
16 17 อ่ะ17 อ่ะ
เนาะ
แอลกอฮอล์แจกฟรีครับ
นี่นะฮะ
ไว้ฉีดตอนจับอะไร
นี่นะ เนี่ยร้านที่เขาจะขายแต่ของ high-end ก็คือว่าของลองยกดูของนำเข้าเป็นไง
อืม
บางอันเนี่ยเบาเป็นกระดาษเลยนี่
โหนี่เบามากเลย
เนี่ย
เออว่ะ
แม้แต่หัวน็อตอะไรเนี่ยเขาเน้นเบาหมดเลยเห็นไหมเนี่ยอย่างเงี้ย นึกไหมว่ามันจะเบาขนาดนี้ลองจับดูหน่อย
นี่มันดุมนี่ โอ้โห
นะ นี่นะฮะก็คือที่เนี่ยเขาเน้นแต่ของแบบว่า high-end ไงเบาๆดุมล้ออะไรเงี้ย ไง
วันนี้ได้อะไรบ้างครับพี่สอง
บางอย่างเบาเป็นกระดาษแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย จับดูดิ เห็นไหม นะคือทุกอย่างลดน้ำหนักได้หมดเลยนะ
แจกฟรีครับ
นะ เป็นของที่นำเข้านะทุกอย่างมันลดน้ำหนักได้หมดเลยไม่ว่าน็อตตัวเล็กๆอ่ะ
เห็นเบรกโค้งไว
เนี่ย
ไปแล้วไป
มาดูได้นะเนี่ยเขามาทุกเดือนนะ
ไปแล้วพี่หมู
นะ นี่แล้วบันไดนี่ นี่บันไดตรงนี้
โซนนี้ก็จะเป็นโซน accessory
ใช่ดูดิ โอ้โห ไงอลังอลัง นี่นะฮะ
โอ้โหเดินได้ทั้งวันเลยนะเนี่ย
นะ แต่ว่าเขาปิดนะ ประมาณเที่ยงเขาก็เลิกแล้ว
เออ จริงๆจริงๆคือ
<laughs> นะเขาจะมีตั้งแต่9 โมง ถึงประมาณสักบ่ายโมง
อืม
นะ อยากเดินทั้งวันก็จะไม่มีขายแล้ว <laughs> นะต้องมาเช้าๆสบายๆนะอากาศดีๆเนี่ย
อืม จริงๆเดินได้ทั้งวันเลยนะเนี่ยถ้าอยู่ทั้งวัน
เป็นไงโอเคเนาะ
โอเค
ถ้าเกิด อยากได้อะไรตอนกลางๆเดือนนะเก็บตังค์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวต้นเดือนมาเดินนะ
เออ
ต้นเดือนมาดู
เอางี้เราไปซื้อก่อน
นะ